เจ้าของบ้านของตระกูลมู่น่าจะเป็นท่านใช่หรือไม่
ท่านก็พูดเกินไป เจียงฉุนไท่เป็นเพียงผู้คุมกฎของตระกูลมู่และเป็นเพียงเจ้าของบ้านชั่วคราวเท่านั้น
ผู้คุมกฎของตระกูลมู่ ตัวแทนของหัวหน้าตระกูลมู่ มู่เจียนฉุน
มู่หยวน ตั้งแต่เขาเสียพ่อไป เขาก็เสียใจมาก เขาเอาแต่ร้องไห้และเก็บตัวอยู่ในบ้าน ตำแหน่งของหัวหน้าตระกูลมู่น่าจะตกเป็นของฉัน
ดีดีดี ถ้าเป็นอย่างนี้ท่านต้องเป็นคนตัดสินใจเรื่องการแต่งงานในครั้งนี้ เพียงแค่เจ้าพยักหน้า ตระกูลมู่และตระกูลจินของเราจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตลอดไป ไอ้ไอ้เจ้าจินเฉินชวน คนเดียวไม่ได้ทำให้เป็นกังวล แต่ปัญหาที่แท้จริงคือการสนับสนุนของตระกูลจินและอิทธิพลที่อยู่ข้างหลังพวกเขา เราเราจะตกลงดีไหมนะ แม่งเอ้ย ในตอนนี้พวกเขาเป็นถึงหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ ทั้งสี่ของเมืองเชิงหยุนด้วย ตอนนี้ตระกูลมู่ตกต่ำลงไปจนต้องเผชิญหน้ากับตระกูลจินแล้วอะ
ทท่านลุง ข้าจะไม่แต่งงานกับพวกเขาหรอกนะ
เสเสียงนี่มันโลโลลินี่นะ นั่นพวกแกเห็นนั่นไหมน่ะน้องห้ามาแล้วนี่น้องห้า
ใช่ใช่ยังเด็กอยู่แท้ๆแต่เธอต้องโดนจับมาแต่งงานกับตระกูลจินซะแล้วน่าสงสารจริงๆเลย
ท่านมู่ มันหมายความว่าอะไรกัน หรือว่าน้องหญิงมู่เฟยจะรังเกียจนายน้อยคนที่สองของตระกูลเราอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ เธอรังเกียจตระกูลจินของเราใช่ไหม
อือหืออีเด็กดอก คิดจะมาก็มาไม่แหกตาดูอะไรเลย มู่เฟยเจ้าช่างยัดโสยิ่งนัก นี่คือหอประชุมเจ้ากล้าเข้ามาได้ยังไง
ท่านลุง ข้ายอมตายดีกว่าแต่งงานกับพวกเขาอ่ะ โหยายโลลิ นี่เจ้าคิดว่ายอมตายดีกว่าแต่งงานกับเขาอย่างนั้นเหรอ น้องห้าของข้าเป็นลูกชายคนสุดท้องของตระกูลจินที่ยิ่งใหญ่ เจ้าคิดว่าเขาเนี่ยไม่เหมาะสมกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเจ้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> มันมีอะไรพิเศษนักเหรอ การเป็นลูกชายคนสุดท้องของตระกูลจินเนี่ย ใครน่ะ โฮโฮ จินเฉินซวน แกมีปากใหญ่ดีนี่ ลองมาคุยกับข้าดูไหมล่ะนี่แกนายน้อย
หรือว่าแกจะเป็น
นายน้อย มู่หยวน
เออพวกเรา นั่นนั่นนายน้อยงั้นเหรอ เฮ้ไม่ใช่ว่าเขาต้องอยู่ในบ้านของเขาเพื่อพักฟื้นจากอาการเจ็บป่วยของเขางั้นเหรอ
ฉันคิดไว้แล้วนายน้อยต้องมาปกป้องน้องห้าแน่นอนเลยนี่
โอ้ ฉันก็สงสัยว่ามันเป็นใคร ที่แท้ก็เป็นขยะที่เป็นหัวหน้าของตระกูลอันโด่งดังคนนั้นใช่ไหมล่ะ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเอาแต่ซ่อนตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่มีใครเห็นเจ้ามานานแล้ว แล้วลมอะไรพัดเจ้าออกมาถึงที่นี่กันล่ะ ท่าทางแบบนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนสิ้นเชิงเลย ท่านมู่ ถ้าข้าเข้าใจไม่ผิด ถึงมู่หยวนจะเป็นหัวหน้าคนใหม่ แต่ความสามารถของเขาเนี่ยมันก็มีจำกัด ท่านมู่ ท่านไม่ใช่คนที่เป็นคนตัดสินใจเรื่องของตระกูลอย่างนั้นเหรอ <laughs> อ่าใช่ใช่ใช่ ฉันไม่ใช่คนที่เป็นผู้ตัดสินใจ
มันแปลกมาก ทำไมเขาถึงออกมาล่ะ
ตัวแทนหัวหน้า ท่านคงแปลกใจมากที่เห็นข้าใช่ไหมล่ะ เออ นายน้อย ท่านพูดถึงเรื่องอะไรนะร่างกายของท่านไม่แข็งแรง ท่านควรจะกลับไปพักผ่อน ไม่ใช่ออกมาเดินหำโดแบบนี้ ท่านลุง ข้าคิดว่าท่านเนี่ยควรจะใส่หัวออกไปได้แล้วนะ
มู่มู่หยวน เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ
สรุปแล้วเจ้านี่มันโง่หรือควายกันแน่นะ ข้ากำลังจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ พวกมันมารังแกพวกเรา ถึงใต้ชายคาของเราเอง แต่ท่านกลับเอาแต่หลบอยู่ในมุม ที่นั่งของหัวหน้าตรงนี้ท่านมีคุณสมบัติมากพอที่จะมาเอาตูดหย่อนลงตรงนี้อย่างนั้นเหรอ
นี่นี่มันอะไรน่ะ